สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Camelot Prime นะผมอยู่กับผมไอรินอันนี้ก็อยู่กับช่วงรายการ Unboxing รอบนี้ไม่ใช่ เจ สาม เค เพราะว่าเรานั้นได้ของถูกลิขสิทธิ์และเป็นของแบรนด์ไทยแล้วนี่ เนื่องจากในวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมเป็นงาน Thailand Board Game ครั้งที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ <laughs> แต่เป็นงาน Thailand Board Game Show นะครับผม ซึ่งมีบูธบอร์ดเกมมากมายมหาศาลที่นำมาเปิดตัวแล้วบางเกมเป็นเกม demo เป็นเกม test นะ แล้วก็รอวันออกจำหน่าย ซึ่งเปิดรับ pre-order แล้วที่ผ่านไปนะฮะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ใน Thailand Board Game Show นะ สิ่งที่ผมได้มาครับ ซึ่งผมไปบูธของคุณ Arm Epic นะ ผมได้สิ่งนี้มาครับผม มันก็คือบอร์ดเกมของคุณ Arm Epic นั่นเองนะครับ ในถุงนี้เราก็จะมี Tech Runner ที อาร์ ศูนย์ สาม นะครับ Tech Runner ที อาร์ ศูนย์ สาม Arm Epic X บี จี เอ็น ครับผมเป็นอ่าเป็นการ collab ของคุณ Arm Epic แล้วก็ค่าย บี จี เอ็น นะครับผมที่ทำบอร์ดเกมนี้ชุดนี้ออกมา detail ก็ดูดีเลยทีเดียวเชียว น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ ซึ่งอ่า ที อาร์ ศูนย์ สาม จะเป็นตัวละครของอ่าคาซุมิเอา The But Sorrow แล้วก็ Trevor อ่ะ Trevor the Mon The Iron Wall โอเค ภายหน้ากล่องบรรจุภัณฑ์ก็ดูดีเลยนะครับ นี่ครับมีเขียน Tech Runner สวยงามมากๆเลยครับ Tech Runner ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียด รายละเอียดของที่ได้ใน ที อาร์ ศูนย์ สาม นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ก็เราจะได้เลยการ์ด character สองใบ แล้วก็อุปกรณ์ในการเล่น แล้วก็มีเพจ แล้วก็ Channel YouTube นะครับ Tech Runner ครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไปหาได้เลย อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ เวลาที่ใช้ในการเล่นก็จะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ แล้วก็มีบอกรายละเอียด แล้วพี่อาร์มขายมาว่าตัวนี้คือเซตที่ตีแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับ ในเหล่าบรรดาสี่กล่อง ซึ่งเป็นน่าเสียดายนะที่งบผมไม่พอที่ <laughs> จะจัดมาให้ทุกคนดูครบสี่กล่อง แต่อนาคตอาจจะเอามาให้ดูกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีบอก detail เล็กน้อยครับ บอก detail ว่าผู้ผลิตเป็นใคร ดีไซเนอร์เป็นใครครับ ดูดีดูดีครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้โห อ่ากลิ่นพลาสติกที่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นงานโมเดลหรืองานอันนี้ก็ตาม ภายในนะครับ ภายในเราก็จะพบกับ การ์ด character เอ๊ะ อ๋อ อันนี้ใบสอนเล่น แล้วก็จะมี token token ให้เราแบบไอ้นี่ได้ แหมกลิ่นพลาสติกที่คุ้นเคย ว้าว โอเค เรื่องโทเค็นเราวางไว้ก่อน นี้น่าจะเป็น field field ไว้เล่นนะ ใหญ่ โอ้ เอเป็น field ไว้ให้เล่นนะครับ ใหญ่มาก ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไร เป็นกระดาษเปล่าๆโอ้ โห เป็น field ที่ใหญ่เหลือหลาย โอเค เราเก็บ field ไว้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นวิธีสอนเล่น นี่เป็นวิธีสอนเล่นนะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าใครอยากรู้เรื่องวิธีเล่นนะ เข้าไปที่ YouTube Tech Runner ได้เลยนะ จะมีวิดีโอของพี่อาร์มอยู่นะครับผม ก็จะเป็นการอธิบายต่างๆ นานานะ อืม ด้านหลังก็เช่นกันนะ ก็จะมี บอก ทีมเซตอะไรอย่างนี้ ว่าใช้ยังไงเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ Unboxing จะเป็นสเต็ปการเล่น โอเค เรามาดูสิ่งสองอันนี้ดีกว่า แล้วก็พอซื้อนะฮะ เราจะได้อ่าซองใสไว้ใส่ character นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ์ดไซส์เหมือนการ์ดทั่วไปนะครับ สามารถใช้แบบซอง magic อะไรอย่างนี้ได้ เนี่ยเป็นอุปกรณ์ accessory ที่เราจะมีนะ มีประมาณนี้ โอเค เรามาดู ตัวของ Runner กันดีกว่า อันนี้เราจะเรียก ตัวผู้เล่นว่า Tasker นะ ซึ่งถูกหรือผิดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้นะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ไปอ่าน lore เลย แต่ก็ได้ยินมาคร่าวๆ ถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Runner นะ ก็คือคนถูกว่าจ้าง เราเป็นผู้ว่าจ้าง เราจะมี Runner สองคน ก็จะเป็นคาซึมิกับเทรเวอร์ มีสองด้าน เป็นแบบ โหมดเบรกแล้ว หรือกรอแตกแล้วก็จะแบบปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมา art สวยมากเลยนะครับผม กลิ่นพลาสติก นะครับ อันนี้ อะไรเอ่ย อืม เราไม่รู้ นี่น่าจะเป็นการ์ดสอนเล่นหรือเปล่า อาจจะใช่ น่าจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบ อ๋อ เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไร เอ็น พี ซี แบบไว้ให้เราตี ไม่ดูคำอธิบาย เฟี้ยวจะตายไป ใครว่าพี่ผมไม่เฟี้ยว เฟี้ยวจะตายไปให้ตายเถอะ นี่ มีแอบบี้คอยอธิบาย นี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครแอปนับ แอบบี้ เฟี้ยวพอสมควร ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะซื้อ เอ่อ ที อาร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ มารีวิวกันให้ดูนะครับ อันนี้ก็เราจับ การ์ด character ตัวโปรดของเราใส่ซองไปก่อน ใครๆก็รัก runner ของตัวเองใช่ไหมล่ะ คุณก็รักเหมือนกันแหละ โอเค แล้วเรามาดู พวก อุปกรณ์ของเราต่อดีกว่า ว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่เป็น detail หลังการ์ดนะครับ นี่เป็นหน้าการ์ด เขาจะมีบอก รายละเอียดอยู่ข้างล่าง เป็นการ์ดแบบพวกสวมใส่ความสามารถอะไรอย่างนี้ อ่า คาดว่าทุกกล่องก็น่าจะเหมือนกันนะ น่าจะมีเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับดวงเราว่าเราจะหยิบได้อะไร ก็แค่นั้น ในอนาคตอาจจะมี booster deck ด้วย เพราะว่าพี่อาร์มก็บอกมา โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาทำพิธีกรรมดั้งเดิมของ Channel Camelot Prime ของเรา ก็ดีกว่า เอาออกมายังไง เก็บอย่างนั้น โอ้ เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องโทเค็นเลย แต่ก็ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน โทเค็น โทเค็นนะครับ ทุกคนก็คือแบบ เอาออกมาได้เลย เนี่ย กดออกไป เออ กดนี้ออกมาได้เลย แล้วเราก็เอาไปใช้เล่นได้เลยครับผม ส่วนรายละเอียดเกมก็จะมีอัปเดตในอนาคตเรื่อยๆนะครับผม ติดตามที่เพจหรือว่าช่อง Channel YouTube ของเขาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจแล้วก็ช่องไว้ในลิงก์ description เผื่อทุกคนสนใจนะครับ โอเค เราจะนำทุกคนกลับไปเก็บกัน อันนี้ก็จะเป็นโทเค็นต่างๆนานาจะมีค่าสถานะต่างๆ ก็ให้ดูคร่าวๆอย่างนี้ เพราะว่ามันคือ unboxing เนาะ มันไม่ใช่รีวิว ที่ผมจะต้องมาอธิบายอะไรขนาดนั้น ก็คลิปรีวิวก็อาจจะมีการทำขึ้น เป็นการรีวิวเล็กน้อย แต่ก็ต้องขออนุญาตหาข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจกับ Tech Runner ก่อน อันนี้ก็จะมาสั้นๆประมาณนี้ครับผม เป็นเกมที่เล่นและสนุกและก็เล่นกับเพื่อนได้ดี มากๆ แปลกใหม่เลยนะครับ ครับ Tech Runner โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Unboxing Tech Runner ที อาร์ ศูนย์ สาม ของคุณ Arm Epic นะครับผม ก็ถ้าชอบอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ที่สำคัญพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์อยู่ใต้ล่างกันได้ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดตาม หรือติดต่อไปที่เพจคุณ Arm Epic ได้เลย สนนราคาที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม โอเค แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าผมจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ See you.